ถนนใจกลาง แขวงไชยบุรีครับก็เป็นตลาด ร้านค้าตอนนี้เราก็ ผ่าน ตลาดสด เราก็ผ่านตลาดสดของแขวงไชยบุรีมา เรียบร้อยแล้ว เราก็จะขี่ไปดูเส้นทาง ว่าเส้นทางนี้มีอะไรนะครับ โอเค นี่ครับไชยบุรี แขวงไชยบุรี ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าส่ง จะดูด้านหน้าว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็มีขายผัก ขายผลไม้ครับ มีที่ทำการแขวง ไชยบุรี นี่แขวงไชยบุรี โอเคครับ โอเคครับตลาดก็น่าจะสุด ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีกเส้นทางหนึ่งเราจะไปดู สวนสาธารณะ มิตรภาพ ลาวญี่ปุ่นครับ เมืองไชยบุรี แขวง นี่ครับ นี่เป็นการแขวง วิทยาลัยเดินไปทางด้านนี้ อันนี้เป็น ด้านหน้าของเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ไชยบุรี นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เป็นพระธาตุเป็นเจดีย์อะไรไม่รู้ครับด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีอะไรไชยบุรี ไชยบุรี ไชยบุรี แดงแดงแดง ไชยบุรี แขวงไชยบุรี โอ้ ที่ นี่ครับวิวสวยวิว ของแขวง ไชยบุรี แขวงไชยอนุสาวรีย์ นี่ครับวิวเมืองแขวงไชยบุรี แขวงไชยบุรี อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังนะถามแหน่
มีหยังเกาะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังเนี่ยอนุสาวรีย์หยัง
เออ อนุสาวรีย์
เป็นอนุสาวรีย์แนวใด
มีหยังเกาะ
เป็นอนุสาวรีย์แนวใด
อ๋อ <chuckles> อันนี้ก็บ่รู้นะ
อืมเด้อ
เออ รู้แต่ว่าอันหยังก่อน
อ๋อ
<chuckles> เพิ่นเอิ้นว่าอนุสาวรีย์
อ๋อโดย <laughs> เฮามาเล่นซั้นดอกก็เลยว่ามันมีหยังแหน่อันอยู่แขวงนี่
อ๋อ
มีนี่ที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
มีนี่แล้วมี ใดอีก
อัน บ่อนที่ว่าอันเพิ่นนั่นมักไปเที่ยวลิ้นหวะ
โดย
อ๋อก็มีประตูเมืองหั้น
อ๋อมีประตูเมือง
จ้ะประตูเมืองมีอันหยังก็อันสวนสาธารณะนี่
ไป อ๋อสวนสาธารณะ
จ้ะส่วนหลายมันก็จะ
อืม
มักมาลิ้นนี่ก็ไปหั้น
อ๋อสองที่แต่ว่าตรงนี้ได้วิวงาม
จ้ะแม่น
วิวเมืองเนาะโดย
อันนี้มันวิวซื่อก็มีอันหยังก็ภูผา
อ๋อ โดย
<chuckles> เรา
<laughs>
นี่ก็อยู่มอนี้เด้เราพาลูกมาลิ้น
อ๋อ
มาออกกำลังกาย
โดย <laughs> อันนี้ร้านหยังนี่
ร้านอันซินดาด
อ๋อร้านซินดา
จ้ะ
โดย โอ้งามเนาะ
จ้ะ
วิวงามอันนั้นนี่หยังไอ้ตึกขาวๆน่ะ
ตึกขาวๆอันอยู่เบื้องซ้ายหว่า
โดย
อันนั้นตัวเบื้องขวานี่หว่า
ตัวเบื้องซ้าย
เบื้องซ้ายนี่มันจะเป็นอันหยังก็ห้องการอัน
เมือง อ๋อ
สภาแห่งชาติเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
อ๋อ
แล้วตัวอัน เบื้องขวานี่มันจะเป็นอันธนาคาร
อ๋อ โดย
หนึ่งไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ
นี่ก็หามาอยู่ได้บ่โดนก็บ่รู้
อ๋อ
อันนี้เทื่อ
เอาเป็นคน
คนไทยเมืองหลวงพระบาง
อ๋อไทหลวง เมืองหลวง อยู่เมืองใดอยู่หลวง
หลวงพระบางว่ะอันอยู่
โดย อยู่หลวงพระบาง
อยู่ในตัวเมืองเลย
โดยอันนี้เรามาเล่นหลวงพระบางเราเลยมาแต่หลวงพระบางเดะนี่
เอ่อ
ก็เลยมาเมืองว่าเมืองอั่น ไชยบุรีเนี่ยมันมีหยังน่าสนใจน่าเที่ยวบ่
เราอันอยู่สิได้นะมาเที่ยวลิ้นอยู่นี่
<laughs> เราอยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยเนาะเออเป็นคนไทยเนาะ
โดย โดย
ค่ะ
<laughs> มานี่ก็มื้ออื่นก็สิกลับแล้วนอนคืนเดียว
เอ่อ กับอันทางไปทางเมืองเงินติ หรือว่าไปทาง
เฮาว่าสิไปทางไอ้ ไปเมืองทางถนนเส้นใหม่แหมโค้งไปทางหงสา
อ่าเออแม่น
ทางดีบ่ไปหงสา
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แปลงทางแล้ว
อืม
ก็ดี
ว่าจะไปหงสาแล้วบัดนี้มันจะมีเส้นที่
อันไปห้องซ่าเราไปห้องซ่าหมดเราอันไปเมืองเงินเมืองเงินเราอันเราแม่นอันเนี้ยก็ด่านไทยอันอยู่หั่นเนาะ
เขาเอิ้นเส้นหยังก็ ไอ้ อัน
ด่าน
บ่เฮาบอกทางนั้นอันนี้จะกลับไปหลวงพระบาง
เออจะกลับไปหลวงพระบางเหรอ
โดยจะไปหงสาแล้วก็ ไอ้มันจะมีทางเส้นหนึ่งที่ไปเชียงแม่นน่ะ ที่ว่าเขาเฮ็ดใหม่น่ะที่เขาแปลงใหม่น่ะ
เออแม่น เออ
อืมนั่นล่ะว่าจะลองไปเมืองเส้นนั้นเมืองว่ามัน เป็นจั่งใดเขาว่าเออถนนดีถนนงาม
อ๋อตัวนั้นนี้ก็ได้ก็บ่ได้ไปจักเทื่อแต่ว่าอันเขาเจ้าก็ไปหลายคนแล้วเขาว่า
จั่งซี้นะ โดย
ทางดี
<laughs> เป็นไอ้
เป็นธาตุ
พระเป็นธาตุเป็นอนุสาวรีย์มีหยังในนั้นบ่มี
เออ มันบ่แม่นมันเป็นที่ระลึกจารึกของนักรบ
อ๋อเป็นที่ระลึกเป็นอนุสาวรีย์ที่ระลึก
เออ
ของ
ของนักรบ
ของนักรบ
อืม
ไอ้นิรนามเป็นวีรชน
แม่นแหละเป็นพวกวีรชนแม่นแหละ
วีรชนคนกล้าเนาะ
อือฮึหลังจากศึกบ่แตนแล้วแล้วเขาก็มาเฮ็ดอยู่นี่แหละ
อ๋อ
มันเป็นสถานที่ตัวนี้มันจะเหมาะ
ตอนนั้นเขารบอิหยังกัน
มันก็ผิดแขกันเรื่องชายแดน
อ๋อเรื่องชายแดน
ระหว่างน้ำเหืองนั่นแหละ
อ๋อโดย
เออพวกไอ้น้ำเหืองระหว่างอันแถว
สองฝั่งอ่ะ
แถวพิษณุโลกแถวนั้นก็
โอ้ อ๋อ
เลวกันยับเยินตอนนั้นน่ะก็
โอ้
นั่นผู้ใด
อ๋อ
เสียชีวิตอยู่แถวนั้นเขาก็มาปะไว้นี่
อ๋อ
แต่ว่ากระดูกเขาเอาไว้พุ่นแต่ว่าเขาว่าเอามาจารึกไว้นี่
อ๋อ มาขึ้นชื่อ จารึกหยังอยู่ทางนี้
แม่น
อ๋อนี่ครับอนุสาวรีย์วีรชนคนกล้านักรบนิรนาม
ที่รบอยู่เสือกบ่แตนนั่นแหละเสือกอันกับ
อ๋อ
สองฝั่งโขงเขานี่แหละมันนั่นเด้
อ๋อศึกสองฝั่งโขงครับ
มันเป็นระหว่าง
นี่
ศึกน้ำเหืองนะตะกี้แบ่งปันน้ำเหืองมันนั่นน่ะ
โดย เออ น้ำเหืองนั่นเนาะมันน้อยๆเนาะ
อืม
แบ่ง
มันคือว่าแหละตะกี้มันก็บ่เท่าเทียมกันดอกคือว่าพ
ก็ โดย มันบ่แน่นอนมัน
วกคนไทยเขาเจ้าเข้ามาตัดไม้หรือ
โดย
ล้นเข้ามาเวลา ประชาชนคนลาวเขาเห็นพวกประชาชนคนไทยพวกแบบว่าพ่อค้าไม้เถื่อนนั่นน่ะไป
โดย
เอาเงินให้ว่าซั่นเด้อไปให้ประชาชนนั่นน่ะ
อ่า โดย
เขามาตัดแล้วก็เอาออกไปแล้วบัดนี้ทหารเขาเห็นเขาก็ยิงกันแล้วเกิดปะทะกันเลยแหละ
เออก็เลยตูมตามทั้งสองฝั่งต่างคนต่าง
คือเออ แม่น ต่างคนว่าเขาแต่ว่าฝั่งนั้นก็เข้ามาเอาไม้ฝั่งนี้พี่นาแต่ไม้มันมีต้นใหญ่หลายเด้ตะกี้
อืม เออ อืมโดย
อยู่เขตเมืองทงเมืองวานี่
อืม
มันจะต่ออยู่แถวนั้นมันจะถูกอยู่พิษณุโลกบ่ อาจจะอยู่แถวพิษณุโลกนั่นแหละ
โดยพิษณุโลก
มันอยู่โซนนี้เลยมันจะอยู่พิษณุโลก
น้ำเหืองมันก็มีเลย
เออ
แล้วก็มีติดอุตรดิตถ์หรือพิษณุโลกที่เนาะนี่ละ
อุตรดิตถ์ก็แม่นพิษณุโลกก็แม่นเชียงราย
แม่น เออ อืม
แถวนั้นแม่นหมด
โดย
ขึ้นมาโค้งมาฮอดเทิงเพิ่นละมาฮอด เชียงรายเข้าบ่อแก้วพุ่นละ
อ๋อ
มัน ด้านฝั่งมอญอยู่แถวนี้มันก็ติดกับ บ่อแก้วมันมีบ่อแก้วของลาวมีบ่อแก้วแด่แล้วก็มีฝั่งมอญนี่แด่แล้วก็มีเชียงราย
โดย โดย อ๋อ
เข้าทางเชียงรายก็ได้เดินทางปูยางมันก็เข้าฮอดคือกันนี่
โดย
เข้าผ่านไปนี่ก็ได้
อืม
แต่ว่า ออกจากนี่ไปประมาณ 200ปลายกว่าโล
อืม
280โล ฮอดไทยฮอด
อืม
ชายแดนเลย มันก็ชายแดนก็ไม้ก้านก็แบบนี้เลยเนี่ยแบบ
บ่ไกลเนาะ <chuckles> อืม
ไอ้ดินต่อแผ่นดิ
โดย
แบบเดียวกันกับมัน เลย
อืม
แบบเดียวกันเลยกับอัน แก่นท้าวมันมีด่านสากลแก่นท้าวกับเลย
อืม
มันทำนองนั้นแหละตอนนั้นมันก็จะเป็นตอนนั้นเป็นห้องว่าการตัวไม้นี่แหละ
ของว่าการตัวไม้ตัวอั่นหลังคาแดงๆ
เน้นแหละ เทิงๆสูงพุ่นน่ะมันจะเป็นห้องว่าการตัวไม้
อืม อืม
แล้วตัวตึกสูงๆตัวนี้เป็นธนาคารพงสวรรค์
อ๋อ
มัน
แล้วอันตัวนั้นเดี๋ยวตัวต่ำเดี๋ยวหลังคาแดงตัวต่ำเนี่ยคือหยัง
ตามมันเป็นตลาดอินโดนีเซียของพวกไชน่านะของตลาดจีนนะ
ของ อ๋อ
มาร์เก็ตของไชนี
อืม
เป็นตลาดจีนมันจะมีขายเครื่อง ทุกประเภท
อืม
พวกโมไซค์พวกเครื่องไฟฟ้าอุปกรณ์อะไรทำไม
อืม
เครื่องบริโภคก็ใช่ว่าแต่ยวนครบเบิด
อืม
นับแต่ไม่ถูมาแต่ไม่จิ้มแข้วมันอยู่หันมันมีเบิด
<chuckles>
ตลาดนั้นน่ะ ไปเขตนี้มันก็มีสวนช้างคันไปอีกหน่อยนึงลงไปนี่
อืม โอ้
ลงไปฮอดน้ำเตียนเข้ามาเขื่อนน้ำเตียนมันจะมีฝรั่งเขาเลี้ยงช้างมันก็มีสองโซนนะ
อืม อืม
เบื้องหน้าสามหันเบื้องตีนภูผาช้างมันก็มีเลี้ยงช้าง อยู่ฝั่งนี้ก็มีเลี้ยงช้าง
อืมเลี้ยงช้างเป็นสวนช้างให้คนเขาเมืองแม่นบ่
แม่นคนเขาเบิ่งคนขี่ช้าง
อืมโดย
มีแขกมาทัวร์มาอย่างเขาก็พาไปขี่ ช้างก็ครั้งหนึ่งประมาณ ตะกี้10 ดอลมันก็80,000เนาะเดี๋ยวนี้10
โดย
ดอลก็แสนปลาย
โดย <chuckles>
เราก็ขี่
เอ่อ
เลาะหน้าเขื่อนไปหาสวนเบิ่ง
อืม บัดนี้มีหยังอีกมีน้ำตกมีถ้ำมีหยังบ่
มี
เออ
น้ำตกมันก็มี
มีน้ำอั่นผมผ่านน้ำตกอิหยังมาว่าน้ำตกถ้ำลอดมันอ๋อ
ทำรอดอยู่นี่จะพลาดมาไหนแล้วมันเป็นวังซอยทำรอดมันมีน้ำตกถ้ำรอดแล้วก็
โดย เออแล้วมีหยังอีก อ๋อ
น้ำตกตัวนึงก็น้ำตกอันเข้าไปทั้งอันนั้นดิทั้งเข้าไปทั้งท่าเรือเจ้าก่ายมาแล้วแต่ท่าเรือเก่า
อ๋อ ท่าเรือ
เจ้าข้ามขวบประคอนมาเนาะระหว่างเมืองนานกับ
โดย
หลวงพระบางกับไชยะข้ามขวบมาแล้วมันจะมีบ้านเก่ามันจะมีเข้าไปหันมันจะมีถ้ำงาม
โดย อืม
ถ้ำตัวนี้ก็มีนี่
อืม
ห้วยน้ำใสเจ้าเข้าไปถ้ำห้วยน้ำใสนี่ก็มีบ่อนนอนมีเกตเฮานอนคือกัน
อ๋อ
มีเกตเฮานอนคือกัน
โดย
แล้วก็ หรือว่าสิไปเบิ่งเขื่อนน้ำของของพวกชอนะชอกันช่างอ่ะ
อืม
ก็มาลงทุนน้ำเขื่อนมันจะอยู่เครื่องนี้เลยนี่ เครื่องพาคิมินเนี่ยแต่ว่าไปเข้าบ่อนนั้นพุ่น
อยู่ อืม
เข้าบ่อนสามแยกจะมาแต่อันนั่นน่ะ
เขาบ้านสามแยกหม้องไอ้
แม่นแหละมีป้ายบอกมันจะบอกว่าเข้าเขื่อนไฟฟ้าน่ะ
อ๋อ
เข้าเขื่อนไฟฟ้าน้ำกงอ่ะ
โดย
เพราะว่าชอมาลงทุน
อืม
100% เดอยู่นี่
อืม
ชอมาลงทุนแต่ว่าลาวถือหุ้นประมาณมั่ง25%
เขา
เดือนนั้นมันโชว์เบิด
คนก็ บางคนก็ไปเมืองได้อยู่ไปเมือง
ได้มันก็มีแหล่งท่องเที่ยวเลยเด็มันเป็นน้ำโขง
ไหน เออ อ๋อ
ก็เป็นชานเป็นน้ำโขงมีร้านอาหารมีอย่างคักแน่
โอ
เป็นร้านหินแล้วเดี๋ยวนี้เขาขึ้นเมื่อเฮ็ดอยู่หลวงพระบางอีกไง
้
ก็โชว์กันช่างแหละ
เออ
ก็เขื่อนน้ำโขงคือกันอยู่ถึง ระหว่าง หงสากับอันนั้นหงสากับอันนา หงสากับ แถวหลวงมันมีสามเมืองนะมีหลวงพระบางมีไชยบุรีแล้วก็มีอุดมไช
อ๋อ
เขื่อนตัวนั้นน่ะ
โดย
มันจะมีระหว่าง หลวงพระบางขึ้นไปปากอู
อืม
วิทย์ปากอูคือเมืองมันจะเป็นฟากนั้นมันเป็นอุดมไชฟากนี้จะเป็น
อืม เออ
อันนั้น ไชยบุรี
เห็น
ก็เป็นเขื่อนน้ำของคือกัน
ไอ้ อ๋อมันคือน้ำอืม
เป็นเขื่อนมันจะสร้างแต่ก็ของโชคือกัน
อืม โดย
ของโชคือกัน
ให้เขามาลงทุน
พวกอยู่หงสานี่มันเป็น
ของ
โซล่ามันเป็นไฟฟ้าของ
อ๋อ
โซล่านะโซลาร์เซลล์นะ
อ๋อ
ก็แม่นของโซคือกันอยู่ตัวอยู่หงสา
โดย อ๋อ โดย
ไฟพลังแสงอาทิตย์โอ้เป็นเดินเป็นแผ่น
อืม <chuckles> สำเมืองเขานี่ล่ะว่าติสำเมืองเขานี่ล่ะว่าติ
สุดสายตาเลย โอ้โหอยากว่าอยู่ได้อยู่หงสาอยากว่าอยู่ก็
<chuckles> ใหญ่ <chuckles> ถ้าขึ้นเมืองเทิงๆก็สิส่ำเมืองเอาติ
เออ
เพราะเมืองทางลุ่มมันบ่รู้เนาะ
แม่นแหละก็ขึ้นน้ำอันนี้คือกันก็ขึ้นน้ำของมาคือกัน
<chuckles> เออ ภูอันนี้มีชื่อภูบ่
มี
ชื่อว่าจั่งใดภูนี่
ตัวนี้มันจะเป็นผาขี้มิ้น
เออผาขี้มิ้น
แล้วต่อไปเจ้ายับมาฟากนี้มันจะเป็นภูผาสร้าง
อ๋อ
ตัวนั้นตัวเจ้าเห็นมุมขี้มิ้นตัวนั้นแต่ว่ามันบ่ได้ไกลกันเด้
ตัวใด อือฮึ
เจ้าลงไปนี่หน่อยนึงจะเขาจะแนมเห็นตัวนั้นมันเป็นภูผาสร้าง
อ๋อภูผาช้างทั้งนั้น
แมนมันจะเป็นภูอันดับสูงอันดับสองของเมืองลาว
อ๋อ
ของประเทศลาว
ภูผาช้างอ๋อ
ภูผาสร้าง
สูงเป็นอันดับสอง
เป็นอันดับสองของประเทศลาวเพราะว่า
ของประเทศลาว อ๋อ
อันดับแรกเป็น ภูเบี้ย
ภูเบี้ยอยู่ไอ้
ภูเบี้ยไปนิ่งอยู่เขตพิเศษไชยสมบูรณ์
ไชยสมบูรณ์อ๋อ
ตัวนั้นมันจะสูงอยู่ เกือบ3,200
อ๋อ
แต่ตัวนี้มีแต่2,800
อ๋อ
แทกจากพื้นหน้าทะเลขึ้นมาได้2,800
อันนี้2,800อันนั้น 2,900ติ
แมน ตัวนั้น 3,200 แมน
หรือเท่าใดก่อ 3,200 เออ <chuckles> จำผิด
ตัวนั้น3,200ตัวนี้
3,200
2,800 2,830นี่แหละ 2,800
อ๋อ เอา อัน
830นี่แหละ
อันนี้ยังเกาะอิหยังเกาะผู้สร้าง
ภูผาสร้าง
ภูผาช้าง
แมน
ภูผาช้างมันเทือกอันเดียวกันกับภูขี้มิ้นบ่
บ่ได้เคลื่อมกันมันมี
บ่ได้เชื่อมกัน
น้ำหุงตัวนี้ไหลผ่านไปอีกมันเป็นภูมาแต่ว่ามันเป็นคนละโซนที่น้ำหุงจะไหลออกมาพี่น้ำหุงจะไหลออกไปเพื่อที่ไปตกใส่อัน
อ๋อ อ๋อ
น้ำหุงมันเกี้ยวขึ้นมาถึงพี่เกี้ยวขึ้นมา
อ๋อ โดย
มาตกปากหุงอยู่นี่
อ๋อ
ตกที่ปากเขื่อน
โดย
ตัวนี้จะเป็นปากเขื่อนน้ำเงิม
อืม
เขื่อนน้ำของ มันจะเกี้ยวเด้ มันไปสุดอยู่นี้พาขี้มินตัวนี้ไปสุดอยู่นี่แล้วมันเป็นน้ำหุงไหลไปสิแล้วมันสิเกี้ยวงูขึ้นมาสิ
โดย อ๋อ
งูลงไปใส่น้ำของ น้ำตัวนี้มันจะไหลใช้ไปน้ำของดิ
โดย อืม
น้ำตัวน้ำหุงตัวนี้จะไหลมาแต่
ไปมาทั้ง
พูนละ ออกมาจาก ยอดน้ำหุงมันแท้ก็อยู่
อ๋อ
เมืองไชยสถาน ไชยสถาน
เมืองไชสถานแขวง
ก็นี่แหละก็เมืองตั้งใหม่ก็แขวงไชยบุรีแหละ
อ๋อ ของไชยบุรี
ติดกับ แถวๆน่านพุ่นแหละ
อืม
ชายแดน
โดย
ติดกับเพราะมันจะโค้งมาพี่ดิ มันจะโค้งพี่เพราะมันก็
อืม
ชายแดนก็ข้ามไปจังซี่เลยเป็นภูแล้วก็เป็นประชาชนเข้าไปมาหาสู่กันนะ
โดย
มันเป็นปัญญาคาละๆเด้
อ๋อแถวนั้นภูสูงไงดอกแถวนาน
เออ ภูสูง
กันแถบนั้น
ภูสูงเขาว่าประชาชนเขาย่างไปย่างมา
โดย ย่างบัดนี้คนมันก็มีสองฝั่งเนาะมันก็ย่างไปย่างมาหากันได้มันก็
มันก็มีทางรถก็มีแต่มันทางรถบ่เป็นทางรถอันนั้น
เออ เออแต่นั่นล่ะหมายถึงว่าชาวบ้านก็รู้จักกันเองล่ะ
เออ ชาวบ้านเขาฮู้แล้วก็ทะลุทางขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่รถกระบะปิกอัพน้อยไปได้
<laughs> โดย <laughs> โดย
อา
<laughs> มันบ่แม่นทางการแต่ว่า
ข้ามไป บ่เออ
ชาวบ้านน่ะรู้จักกัน
เออแล้วเขา
ช่องทางมันมีอยู่ดอกก็เลย
แม่นเขาก็ไปๆมาๆแหละ
เออ
ส่วนหลายคนอยู่เลาะนั้นเขาจะไปเฮ็ดงานอยู่เบื้องนั้นพุ่นเบิด
<laughs> โดยมันกับพี่น้องกันเนาะ
แม่นมันก็คือว่าแหละเจ้าเป็นเขยข้อยข้อยเป็นเขยเจ้าจังซี้น่ะ
พี่น้องกันอ้าย โดยอ้ายอยู่ทางนั้นน้องอยู่ทางนี้มันก็ไปมาหาสู่กัน
เออ ไปมาหาสู่กันแล้วก็ได้เกิดได้ลูกได้เต้าแล้วก็
คือเก่า โดย <laughs>
โดนๆไปก็ขึ้นสำมะโนครัว
เอ่อ
มาอยู่จังซั้นน่ะนะ
โดย
เออคือว่าแล้วอยู่ชายแดนมันก็ไปมาอยู่จั่งซั้นแหละ
<laughs>
บางคนก็เฮ็ดไปซั่วเราสิมาเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายเขาก็อยู่ป่าอยู่ดงเด้ซั่วสิมาฮอดมันก็โอ้
เออ <laughs>
ส่วนหลายเขาก็มีแต่เลยตามเลย
เออ
ส่วนมาก นี่ก็เป็นร้านซิ้นดาดนี่นะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นซิ้นดาดเป็นหยัง มันก็มีหลายอาหารอยู่หั้น
อืม
มันมีหลายบ่อน
ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณสุ อนุสาวรีย์ นักรบนิรนามครับด้านบนยามเย็นวิวสวยมากครับเป็นวิวเมือง ถนน มีไฟ โคมไฟประดับครับ ยาวลงไป เข้าเมืองครับโอเคครับเราก็มาเจอกันครับ